Apple เปิดตัว iPhone 12 และ iPhone 12 mini ใหม่ สีม่วงสวยสะดุดตา วางจำหน่ายทางการ วันศุกร์ที่ 30 เมษายนนี้ เริ่มต้น 25,900 บาท เคสหนัง MagSafe ใหม่
My darling, I love you, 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 I love you.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า Apple เปิดตัว iPhone 12 และ iPhone 12 mini ใหม่ สีม่วงสวยสะดุดตา วางจำหน่ายทางการ วันศุกร์ที่ 30 เมษายนนี้ เริ่มต้น 25,900 บาท เคสหนัง MagSafe ใหม่ วันนี้ Apple เปิดตัว iPhone 12 และ iPhone 12 mini ใหม่ในสีม่วงสวยสะดุดตา ตัวเครื่องสีใหม่นี้ช่วยขับเน้นขอบอลูมิเนียมแบบแบนของ iPhone 12 ให้โดดเด่น ซึ่งเข้ากับสีกระจกด้านหลังที่ได้รับการตัดแต่งอย่างแม่นยำได้ลงตัว ทั้งสองรุ่นมาพร้อมกับระบบกล้องคู่ที่มอบคุณสมบัติการถ่ายภาพเชิงคำนวณ อันทรงพลังและคุณภาพวิดีโอที่สูงที่สุดในสมาร์ทโฟน จอภาพ Super Retina XDR ที่กว้างแบบขอบจรดขอบ พร้อมด้วย OLED ที่มอบประสบการณ์การรับชมที่เต็มอิ่มเต็มตายิ่งขึ้น ส่วนด้านหน้าแบบ Ceramic Shield มอบความทนทานที่เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดแก่ iPhone แบบไม่เคยมีมาก่อน A14 Bionic ที่ออกแบบโดย Apple เป็นชิปที่เร็วที่สุดในสมาร์ทโฟน ซึ่งมอบพลังให้กับทุกการใช้งานบน iPhone 12 พร้อมกับจัดการให้แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานขึ้น นอกจากนี้ iPhone 12 ยังมอบประสบการณ์ใช้งาน 5G ที่ดีที่สุด อีกทั้งยังแนะนำการชาร์จไร้สายแบบใหม่อันทรงพลังด้วย MagSafe และระบบนิเวศของอุปกรณ์เสริมที่ติดกับ iPhone ได้อย่างง่ายดาย iPhone 12 และ iPhone 12 mini สีม่วง จะเปิดให้สั่งซื้อล่วงหน้าในวันศุกร์ที่ 23 เมษายน และจะเริ่มวางจำหน่ายในวันศุกร์ที่ 30 เมษายน ลูกค้าสามารถทำให้ iPhone ดูสวยสมบูรณ์แบบได้ยิ่งขึ้น ด้วยเคสหนัง MagSafe ใหม่ หรือซองหนังสีม่วงเข้ม เคสซิลิโคนสี Capri Blue เขียวพิสตาชิโอ แคนตาลูป หรือม่วงอเมทิส หรือเคสหนังแบบกระเป๋าสตางค์สีน้ำตาลแดงแอริโซนา โดยทั้งหมดมีให้สั่งซื้อแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป iPhone 12 คือสมาร์ทโฟนอันน่าทึ่งที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในโลก และกลุ่มผลิตภัณฑ์ iPhone 12 ส่งผลให้ลูกค้ามีอัตราความพึงพอใจสูงมากกว่า 99% ตัวเครื่องสีม่วงแบบใหม่ที่ออกมาทันช่วงฤดูใบไม้ผลิพอดี จะมาเป็นตัวเลือกอันแสนสนุกและสดใส สำหรับกลุ่มผลิตภัณฑ์ ซึ่งเราคิดว่าลูกค้าต้องชอบอย่างแน่นอน เกรก โจสเวียกรองประธานอาวุโสฝ่าย Worldwide Marketing ของ Apple กล่าว เครื่องสีม่วงสวยงามนี้จะมาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มผลิตภัณฑ์ iPhone 12 และ iPhone 12 mini ซึ่งมีให้เลือกอยู่แล้วถึง 5 สี อีกทั้งยังมาพร้อมกับระบบกล้องคู่อันล้ำสมัย จอ Super Retina XDR ความทนทานที่เพิ่มขึ้น A14 Bionic ซึ่งเป็นชิปที่เร็วที่สุดในสมาร์ทโฟน ระยะการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนาน และประสบการณ์ใช้งาน 5G ที่เหนือกว่าสมาร์ทโฟนไหนๆ ดีไซน์ที่คงทนและจอภาพแบบเต็มอิ่มสมจริง ดีไซน์ที่ยกระดับใหม่ของ iPhone 12 และ iPhone 12 mini ในขนาด 6.1 นิ้ว และ 5.4 นิ้ว มีทั้งความสวยงามและความคงทน ในขณะที่ iPhone 12 mini เป็นสมาร์ทโฟน 5G ที่เล็กที่สุดในโลก อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีของ iPhone 12 ในดีไซน์ขนาดกระทัดรัด โดยยังคงถ่ายทอดประสบการณ์เต็มอิ่มสมจริงที่ผ่านจอภาพสวยงามที่มีขนาดใหญ่แบบขอบจรดขอบได้ ทั้งสองรุ่นมาในดีไซน์แบบขอบแบนที่ดูเรียบหรู พร้อมตัวเครื่องซึ่งทำมาจากอลูมิเนียมเกรดเดียวกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศ อีกทั้งมีด้านหน้าแบบ Ceramic Shield ที่เหนือชั้นกว่ากระจกทั่วไป เพราะมีการผสมผลึกนาโนเซรามิกลงในเมทริกของกระจก โดยใช้ขั้นตอนการตกผลึกที่อุณหภูมิสูง ซึ่งช่วยเพิ่มความทนทานต่อการตกกระแทกได้ดีขึ้นถึง 4 เท่า iPhone 12 และ iPhone 12 mini มาพร้อมจอภาพ Super Retina XDR แบบหน้าจอทั้งหมด ซึ่งขยายออกไปจนสุดขอบ พร้อมด้วยระบบการจัดสีแบบทั้งระบบ เพื่อความแม่นยำของสีระดับแนวหน้าของอุตสาหกรรม OLED แบบใหม่ มอบความสว่างและความแม่นยำที่ลงลึกถึงระดับพิกเซล ด้วยอัตราส่วน 2 ล้านต่อ 1 เพื่อแสดงสีดำที่ดำสนิทและประสบการณ์การรับชมคอนเทนต์แบบ HDR แบบเต็มอิ่ม สมจริง เมื่อได้รับชมวิดีโอความละเอียดสูง ทั้งยังแสดงรายละเอียดบนภาพถ่ายได้ครบถ้วนยิ่งกว่าเดิม และมีความสว่างสูงกว่าความสว่างสูงสุดของ iPhone 11 เกือบ 2 เท่า iPhone 12 และ iPhone 12 mini มีการป้องกันอยู่ในชั้นแนวหน้าของอุตสาหกรรมระดับ IP68 จึงสามารถทนน้ำได้ที่ระดับความลึกไม่เกิน 6 เมตร ภายในระยะเวลาสูงสุด 30 นาที และยังรับมือกับน้ำที่หกใส่ในชีวิตประจำวัน อย่างกาแฟและน้ำอัดลมได้ด้วย ระบบกล้องคู่สุดล้ำ iPhone 12 และ iPhone 12 mini มาพร้อมกับคุณสมบัติอันทรงพลังในการประมวลผลภาพด้วยคอมพิวเตอร์ ซึ่งขับเคลื่อนด้วยชิป A14 Bionic และระบบกล้องคู่ นั่นหมายความว่าคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ใช้กล้องที่เหนือชั้นในการถ่ายภาพหรือวิดีโอที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งจะเป็นไปอย่างง่ายดายยิ่งกว่าครั้งไหนๆ โดยระบบกล้องสุดล้ำนี้ประกอบไปด้วยกล้อง Ultra Wide และกล้อง Wide ใหม่ที่มีรูรับแสงขนาด f1.6 ซึ่งรวดเร็วที่สุดใน iPhone และรับแสงได้มากขึ้น 17% ซึ่งถ่ายภาพและวิดีโอในภาวะแสงน้อยได้ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น การประมวลผลภาพด้วยคอมพิวเตอร์บน iPhone 12 ยังเหนือชั้นขึ้นอีก เพราะโหมดกลางคืนและ Deep Fusion ซึ่งทำงานได้เร็วขึ้นมาอยู่บนกล้องทุกตัวแล้ว ทั้งบนกล้อง True Depth Wide Ultra Wide นั่นหมายความว่าภาพถ่ายของคุณจะสวยงามขึ้น ไม่ว่าจะถ่ายในภาวะแสงแบบไหน คุณจะได้สัมผัสกับการถ่ายภาพที่สว่างยิ่งขึ้น และคอนทราสต์ที่ดีขึ้น เมื่อใช้โหมดกลางคืน กับการถ่ายภาพในสภาวะแสงน้อย และยังเก็บรายละเอียดได้มากขึ้น พร้อม noise ที่ลดลงด้วย Deep Fusion ส่วน HDR อัจฉริยะ 3 จะใช้การเรียนรู้ของระบบ ML ในการปรับ White Balance Contrast รายละเอียด และความอิ่มสีของภาพถ่ายอย่างชาญฉลาด เพื่อให้ภาพถ่ายของคุณดูสวยงามสมจริงมากที่สุด iPhone 12 มาพร้อมกับกล้องตัวแรกที่สามารถถ่ายวิดีโอ HDR ในแบบ Dolby Vision และยังเป็นอุปกรณ์แรกและอุปกรณ์เดียวในโลกที่สามารถมอบประสบการณ์แบบ Dolby Vision ให้คุณตั้งแต่ต้นจนจบ โดยการให้คุณถ่ายตัดต่อ และแชร์วิดีโอระดับโรงภาพยนตร์บน iPhone ได้เลยแบบง่ายๆ นอกจากนี้ยังมีการปรับโทนสีแบบ Dolby Vision แบบสดๆ อย่างต่อเนื่องขณะตัดต่อ ไม่ว่าจะเป็นในแอปรูปภาพ iMovie หรือ Final Cut Pro และการดูวิดีโอบน iPhone 12 นั้น ยังสมจริงยิ่งกว่าที่เคยด้วยจอภาพ Super Retina XDR ระดับแนวหน้าของอุตสาหกรรม ทั้งสองรุ่นยังมีระบบป้องกันภาพวิดีโอสั่นไหว ในคุณภาพระดับภาพยนตร์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ วิดีโอเซลฟี่ที่สมจริงยิ่งกว่าเดิมด้วย Dolby Vision แล้วยังมี Time Lapse ในโหมดกลางคืนที่เปิดรับแสงได้นานขึ้น จึงถ่ายวิดีโอได้คมชัดยิ่งขึ้น สร้างเส้นแสงได้สวยขึ้น และถ่ายภาพในสภาวะแสงน้อยได้เนียนขึ้นด้วยเมื่อใช้ขาตั้ง A14 Bionic ผู้นำด้านนวัตกรรมและประสิทธิภาพที่ยากจะหาใครเทียบ A14 Bionic เป็นชิปแรกในวงการสมาร์ทโฟนที่สร้างขึ้นด้วยกระบวนการผลิตแบบ 5 นาโนเมตร นอกจากนี้ A14 Bionic ยังมาพร้อม CPU และ GPU ที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมาในสมาร์ทโฟน จึงสามารถมอบประสบการณ์การเล่นเกมในระดับคอนโซล ประมวลผลภาพด้วยคอมพิวเตอร์ได้อย่างทรงพลัง และอีกมากมาย โดยที่แบตเตอรี่ยังคงใช้งานได้ยาวนาน และ A14 Bionic ยังมี Neural Engine แบบ 16 Core ที่ยกระดับ ML ให้เหนือชั้นขึ้นไปอีกด้วยประสิทธิภาพที่สูงขึ้น 80%และสามารถประมวลผลได้ถึง 11 ล้านล้านรายการต่อวินาที จึงสามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพได้แม้แต่โมเดล ML ที่สลับซับซ้อน ประสบการณ์ 5G สุดล้ำบน iPhone iPhone 12 และ iPhone 12 mini มอบประสบการณ์ 5G อันล้ำสมัยที่ครอบคลุมทั่วโลก ซึ่งเกิดขึ้นได้จากการประสานการทำงานของฮาร์ดแวร์ระดับโลกเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งกับซอฟต์แวร์ระดับโลก 5G บน iPhone มีตั้งแต่ความเร็วในการดาวน์โหลด และอัปโหลดที่สูงขึ้น การสตรีมวิดีโอที่มีคุณภาพสูงยิ่งขึ้น การเล่นเกมที่ไหลลื่นยิ่งขึ้น การโต้ตอบภายในแอปที่รวดเร็วทันใจ จนถึง FaceTime ความละเอียดสูง และอีกมากมาย นอกจากนี้ลูกค้ายังสามารถเชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็ว และปลอดภัยจนไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่อกับ hotspot Wi-Fi สาธารณะบ่อยๆ อีกต่อไป iPhone 12 รองรับย่านความถี่ 5G มากที่สุดในบรรดาสมาร์ทโฟน จึงสามารถใช้งาน 5G ได้ครอบคลุมทั่วโลกมากที่สุด โดยรุ่นที่จำหน่ายในสหรัฐอเมริกา นั้นรองรับความยาวคลื่นระดับมิลลิเมตร ซึ่งเป็น 5G ในความถี่สูงกว่าทำให้ iPhone 12 สามารถทำความเร็วได้สูงถึง 4 จิกะบิตต่อวินาที แม้จะอยู่ในพื้นที่ที่ผู้ใช้งานหนาแน่น นอกจากนี้ iPhone 12 ยังมาพร้อมกับโหมด Smart Data ที่ช่วยยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่อย่างชาญฉลาด โดยการประเมินความจำเป็นในการเชื่อมต่อ 5G และปรับการใช้งานข้อมูลความเร็ว และพลังงานสมดุลในแบบเรียลไทม์มาพร้อม iOS 14.5 iPhone 12 และ iPhone 12 mini สีม่วง จัดส่งพร้อม iOS 14.5 ในตัว ซึ่งมีคุณสมบัติโดดเด่น คือสามารถปลดล็อก iPhone ด้วย Apple Watch ขณะกำลังสวมหน้ากากได้ อีกทั้งยังมีแอป Apple Podcast ที่มาพร้อมกับรายการรูปโฉมใหม่ และหน้าของตอนต่างๆ แท็บค้นหารวมถึงอีโมจิใหม่ นอกจากนี้ Siri จะไม่ได้แต่เสียงพูดที่มาตั้งแต่เริ่มต้นอีกต่อไป เพราะจะมีเสียงพูดให้เลือกหลายรายการยิ่งขึ้นในภาษาอังกฤษ การอัปเดตซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดนี้พัฒนาต่อยอดจาก iOS 4 ที่ได้เปลี่ยนแปลงโฉมสกรีนครั้งใหญ่ด้วย widget และคลังแอปที่ออกแบบใหม่อย่างสวยงาม วิธีการใช้แอปในรูปแบบใหม่ด้วยแอปคลิป และการอัปเดตแอปข้อความให้ทรงพลังยิ่งขึ้น MagSafe กับอุปกรณ์เสริมใหม่สุดล้ำ MagSafe ยกระดับประสบการณ์ในการชาร์จแบบไร้สายให้ดียิ่งขึ้น มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และมาพร้อมกับระบบนิเวศของอุปกรณ์เสริมแบบยึดติดง่ายที่เข้าคู่กับ iPhone 12 MagSafe มอบประสบการณ์การใช้งานที่ไม่เหมือนใครสำหรับ iPhone โดยมีชุดแม่เหล็กรอบขดลวดสำหรับการชาร์จแบบไร้สายที่ออกแบบมาอย่างลงตัว เพื่อให้ประกบได้พอดีและมีประสิทธิภาพ ซึ่งเชื่อมต่อเข้ากับ iPhone อย่างสมบูรณ์แบบทุกครั้ง และที่ชาร์จ MagSafe ยังสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึง 15 วัตต์อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่ยังคงใช้งานกับอุปกรณ์เดิมที่รองรับ QI ได้ โดยโซลูชันสำหรับการชาร์จนั้น ทั้งที่ชาร์จ MagSafe และที่ชาร์จ MagSafe แบบคู่สำหรับใช้กับ iPhone และ Apple Watch รวมถึงเคสใหม่ทั้งแบบซิลิโคนแบบหนังและแบบใส ซึ่งติดเข้ากับด้านหลังของ iPhone ได้อย่างง่ายดาย พร้อมด้วยซองหนังและเคสซิลิโคน และเคสหนังแบบกระเป๋าสตางค์ นอกจากนี้ลูกค้ายังจะได้พบกับอุปกรณ์เสริม MagSafe ล้ำๆอีกมากมายจากผู้ผลิตบริษัทอื่น ใส่ใจสิ่งแวดล้อม วันนี้การดำเนินงานของบริษัท Apple ทั่วโลกมีความเป็นกลางทางคาร์บอน และภายในปี 2030 เราจะวางแผนที่จะลดผลกระทบต่อสภาพภูมิอากาศให้เป็นศูนย์ในทุกภาคส่วนของธุรกิจ ซึ่งรวมถึง supply chain การผลิต และวงจรชีวิตของสินค้าทั้งหมด นั่นหมายความว่าอุปกรณ์ Apple ทุกเครื่องที่จำหน่ายจะมีความเป็นกลางทางคาร์บอน 100% ตั้งแต่การรวบรวมวัสดุ การผลิตชิ้นส่วน การประกอบ การขนส่ง การใช้งานของลูกค้า การชาร์จ รวมถึงการรีไซเคิล และการคัดแยกวัสดุ iPhone 12 นั้นใช้แร่โลหะหายากที่มาจากการรีไซเคิล 100% ในแม่เหล็กทุกชิ้น ซึ่งรวมถึงกล้องใหม่ Taptic Engine และ MagSafe รวมถึงอุปกรณ์เสริม MagSafe ของ Apple ด้วย นอกจากนี้ Apple ยังนำอะแดปเตอร์แปลงไฟและ AirPods ออกจากบรรจุภัณฑ์ของ iPhone ซึ่งช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงการทำเหมืองแร่และการใช้วัสดุมีค่า จึงทำให้บรรจุภัณฑ์มีขนาดเล็กและเบาลง และสามารถเพิ่มจำนวนกล่องที่จัดส่งต่อ1พาเลทได้มากขึ้นถึง 70% ซึ่งการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนี้จะช่วยลดก๊าซคาร์บอนต่อปีได้ถึง 2 ล้านตันต่อปี หรือเทียบเท่ากับการนำรถยนต์ออกจากท้องถนน 450,000 คันต่อปี ราคาและการวางจำหน่าย iPhone 12 และ iPhone 12 mini มีวางจำหน่ายในสีน้ำเงิน เขียว ดำ ขาว และรุ่น Product Red Red 9 และจะมีสีม่วงวางจำหน่ายในรุ่นความจุ 64 GB 128 GB และ 256 GB เริ่มต้นที่ราคา 29,900 บาท และ 25,900 บาท ลูกค้าสามารถซื้อ iPhone 12 และ iPhone 12 mini ได้จาก apple.com/th ใน Apple Store และที่ Apple Store iPhone 12 และ iPhone 12 mini ยังมีวางจำหน่ายผ่านตัวแทนจำหน่ายที่ได้รับอนุญาตจาก Apple และผู้ให้บริการเครือข่ายบางราย ในวงเล็บราคาอาจมีความแตกต่าง ลูกค้าในจีน ญี่ปุ่น สหราชอาณาจักร สหรัฐอเมริกา และประเทศอื่น ๆ อีก 30 ประเทศ และภูมิภาคสามารถสั่งซื้อ iPhone 12 และ iPhone 12 mini สีม่วงได้ล่วงหน้า ตั้งแต่วันศุกร์ที่ 23 เมษายน เวลา 19 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย และเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันศุกร์ที่ 30 เมษายน อุปกรณ์เสริม MagSafe ใหม่สำหรับ iPhone 12 รวมถึงเคสหนังแบบกระเป๋าสตางค์สีน้ำตาลแดงแอริโซนา สี Capri Blue เขียวพิสตาชิโอ แคนตาลูป หรือม่วงอเมทีสและซองหนัง และเคสหนังสีม่วงเข้ม มีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ MagSafe Charger ที่ชาร์จ MagSafe แบบคู่และแบบซองหนัง เคสหนัง เคสซิลิโคน และเคสใสเพิ่มเติมมีจำหน่ายแล้วตอนนี้ทั่วโลก คุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้าและรับบริการช่วยเหลือที่ยอดเยี่ยมเช่นเดิมได้ที่ apple.com/th และที่ Apple Store สาขาต่างๆ โดยที่ทุกคนสามารถขอความช่วยเหลือการเลือกซื้อสินค้าได้จาก Apple Specialist เลือกบริการด้านการจ่ายเงินรายเดือนนำอุปกรณ์ที่เข้าเกณฑ์มาแลกและรับบริการช่วยเหลือจาก Apple รวมถึงการจัดส่งฟรีแบบไม่มีการสัมผัสตัว หรือเลือกรับสินค้าที่ร้าน Apple Store ได้ คุณลูกค้าสามารถดู iPhone ทุกรุ่น พร้อมสอบถามเรื่องที่สงสัยด้วยตัวคุณเองได้ที่ Apple Store ทั้งนี้ลูกค้าควรตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเวลาทำการบริการที่มี รวมถึงมาตรการด้านสุขภาพ และความปลอดภัยที่เว็บไซต์ apple.com/th/retail ก่อนเดินทางมาที่ร้าน ลูกค้าสามารถขยายระยะเวลาการรับประกันแบบจำกัดด้วย Apple Care Plus เพื่อรับความคุ้มครองจากอุบัติเหตุหรือ Apple Care Plus พร้อมความคุ้มครองจากการโจรกรรม และสูญหาย รวมถึงรับสิทธิพิเศษในการติดต่อฝ่ายบริการช่วยเหลือด้านเทคนิคตลอด 24 ชั่วโมงทุกวัน ลูกค้าทุกคนที่ซื้อ iPhone จาก Apple จะมีสิทธิ์ใช้บริการ session ออนไลน์ส่วนบุคคล กับผู้เชี่ยวชาญของ Apple เพื่อช่วยสำรวจและค้นพบสิ่งต่างๆ ที่สามารถทำได้ด้วย iPhone เครื่องใหม่ ลูกค้าซื้อ iPhone iPad iPod Touch Apple TV หรือ Mac ใหม่ที่มีคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์ จะสามารถใช้บริการ Apple TV Plus ได้ฟรี 1 ปี และ Apple Arcade ได้ฟรี 3 เดือน ภายในระยะเวลาที่จำกัด ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมแอดมินต้นกล้า ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ